เอาแม่สิจมไว้เด้อ
กิ่งไปให้จมได้นะ
สิมาบอกกันจมจังใด เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิง
กิ่งไปให้จมได้ ระวังระวังระวัง
พ่อแกรู้ว่าแม่น่ะ ชอบอันใหญ่ๆ แกเลยให้
จ้า
ให้ทำแต่อันใหญ่ๆ ป๊าด
โอ๊ย แต่แบกหมากไม้แฮงหนักกว่านี้เก่ง
อย่าว่าเถอะ
จ้า แบกหมากไม้หนักกว่านี้เด้อจ้า 70 โล แบกผลไม้ได้ 70 โล
แบกอยู่บนเขาอ่ะ
ลองดู ปีนี้แม่จะไม่เอาความสวยงามออกมาให้คนดูนะ แม่จะว่าแม่ลำบากแค่ไหนให้คนดู
เออ
ตอนแม่แบกหมากไม้แม่สิ แม่จะทำให้ดูเลย
ให้ดูว่ามัน
มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่างานสบายนะ
เขาเห็นแม่อย่างนี้ไง
เฮ็ดอย่างนี้ เฮ็ดอย่างนี้ก็คือส่วนที่เก็บไง
เออ
ส่วนที่แบกลงจากภูเนี่ย
มาใส่รถน่ะลำบากใช่ไหม
ลำบาก ลำบากมาก
ไม่ใช่ว่าสบายนะครับ
บ่จะว่าสบาย กว่าจะได้เงินมานะมันลำบากนะ กว่าจะได้เงินแสนสองแสนมันลำบากนะลูก ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ได้เงินหลายแต่อยากไป ทำไม่ได้หรอก ถ้าใครมาสมัครกับแม่น่ะ แม่จะบอกทันทีเลยว่า อย่า แม่จะพูดออกมาก่อนเลยนะ อย่า แม่ไม่ได้หลอกคนให้ไป แม่ต้องมาฟังการพูดของแม่ก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าปีนี้คนใหม่ก็เยอะอยู่ แต่เขาก็รับได้ ถ้าเขารับไม่ได้ก็ไม่ต้องไป มันเป็นงานที่ลำบากนะ
ลำบากนะครับ
จะมันเป็นหยัง
เอาหมดเลยเหรอ
บ่พอ คุณไปเอาคุณอีก เอามันได้มาเอาแล้วเนาะ มันก็บ่ได้มาเอาดูเนาะ
ป๊าด นี่นะครับ คิดดูทุกคนจะใช้ได้กี่วันเอา แต่วันหนึ่งก็ใส่หลาย
ใส่หลาย
หลายดอน หลายทุ่น อะไรนะ หลายอันอยู่นะ เพราะมันหมดเร็วอะ เตามันเผาผลาญไง นี่ครับ นี่
อุ้ย มดแดงกัดพ่อ มองหันหางมดแดงด้วยนะ ต้องไปเอาด้วนใหญ่ๆ ผุนลงมาหมดเลยนะ พี่แม่ พี่แม่ เอาอันนี้เคลียร์ลงนะพ่อ เจ้าจังบ่ได้ขึ้นยาก เจ้าเอาอันนี้ขวดลงอะ
ไม่เอานงเอาน้ำมากินเลย
เอ้า เจ้าจะขึ้นไป เนี่ย เอาเนี่ยขวดลงมาโลด
เออ เกะกะไปละ <laughs> เจ้าของน่ะ ยืน แล้วเขาโยนลงมาให้ เออ <chuckles> โอ้
อันนี้โดนใหญ่ได้นี่
อุ้ยแม่ทำดีๆเถอะ แต่แกไม่อันนี้ลดเลยนะ <chuckles>
เอารถทำงานเนาะ เกียร์หอนมันผู้เด่นเก่ง แต่ว่ารถแม่งถ้าไปล้างออกมันสวยมาก
เออสวย แค่ไม่ได้ล้างเฉย
ไม่ได้ล้างแค่เกียร์จ้าเพราะว่ารถเกษตรกรไง ก็เบิ่งในมาขนฟืนเนาะ
มีแต่ดุ้นใหญ่ๆครับทุกคน คัก